กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดประเทศนะ welcome ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะฮะท่านผู้ชมนะจากทั่วทุกมุมโลกเลยครับ หกสิบ กว่าประเทศนะฮะเรามาดูจำนวนผู้ติดเชื้อกันก่อนเลยท่านผู้ชม แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คนสำหรับวันนี้นะและเป็นการติดเชื้ออยู่ในเรือนจำเนี่ยห้าร้อยยี่สิบห้า คนส่วนด้านนอกเนี่ยท่านผู้ชมนะ แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คนส่วนการติดเชื้อท่านผู้ชมเพิ่มขึ้นมาครับนะเขาบอกว่าเป็นร้อยละของการติดเชื้อนะฮะ สิบสี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมนะฮะก็ถือว่าจำนวนการติดเชื้อเนี่ยการแพร่กระจายมันเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมสตาร์ทที่ สิบสี่ แล้วกันเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยนะครับย้อนไปสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันจะนิ่งๆอยู่ที่ สิบสี่ ประมาณสัก สิบ กว่าวันนะก็ขออนุญาตเริ่มที่ สิบสี่ เพราะฉะนั้นวันนี้ขึ้นมาประมาณสักจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะท่านผู้ชมนะส่วนจำนวนผู้เข้าข่ายการติดเชื้อเนี่ยนะครับนะตรวจแบบ เอ ที เค Antigen Test Kit นะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ คนท่านผู้ชมนะวันนี้นะครับเอามาขยำรวมกันเนี่ยประมาณสักหมื่นต้นๆส่วนผู้ป่วยที่รักษาตัวหายแล้วเนี่ยกลับบ้านแล้วนะครับ เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คนนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะและกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามก็ดีโรงพยาบาลทั่วไปก็ดีหรือจะเป็น hospital ท่านผู้ชมณขณะนี้ตัวเลขอยู่ประมาณสัก เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด คนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ป่วยสีเขียวนะฮะสีเหลืองมีไหมสีแดงมีไหมมีครับ สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คนและก็หนักมากๆเนี่ยใส่ท่อช่วยหายใจณขณะนี้เนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คนส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตท่านผู้ชมณวันนี้เนี่ยนะครับนะห้าสิบห้า ท่านแล้วก็เสียชีวิตสะสมเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ คนนะครับนะคร่าวๆประมาณตรงนี้ท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฮะผมต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียนะฮะทุกๆครอบครัวเลยขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็เสียใจแบบสุดซึ้งเสียใจแบบมากๆเลยแล้วกันนะฮะส่วนการได้รับวัคซีนท่านผู้ชมอัปเดตหน่อยนะครับนะเข็มแรกเนี่ยณขณะนี้เนี่ยฉีดไปแล้วเนี่ยสี่สิบสองล้านเข็มที่สองท่านผู้ชมสามสิบล้านเข็มที่สามเนี่ยเป็น booster ท่านผู้ชมสองล้านกว่าๆนะฮะประมาณนี้นะครับนะท่านผู้ชมนะเราก็ต้องดูแลรักษาตัวเองเป็นอย่างดีนะฮะนะกินร้อนช้อนกลางนะใส่แมสสองชั้นล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างเยอะๆที่สำคัญถ้าคุณทำงานอยู่ในห้องแอร์อากาศปิดก็ระบายอากาศทุกหนึ่งชั่วโมงหน่อยก็ยังพอจะช่วยได้นะฮะนะส่วนเรื่องของโรงเรียนที่เปิดเนี่ยท่านผู้ชมขออนุญาตพูดนิดนึงเห็นแว่วๆมาว่าหลายๆโรงเรียนเนี่ยบอกว่าผู้ปกครองที่อยู่บ้านเดียวกับเด็กคนนั้นเนี่ยจะต้องตรวจ เอ ที เค ทั้งหมดสมมุติเราจะไปโรงเรียนวันจันทร์ก็คือวันนี้วันอาทิตย์ผู้ปกครองทุกท่านรวมทั้งเด็กนักเรียน จะต้องมีผลตรวจ เอ ที เค ส่งเข้าไลน์กลุ่มโรงเรียนท่านผู้ชมไม่เช่นนั้นคุณไม่ได้ไปโรงเรียนนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเรื่องชุดตรวจ เอ ที เค ก็เป็นภาระของประชาชนอีกแล้วนะฮะนะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณครับ